เดี๋ยวพญานาคนี้ก็จะเอา มา
ก็จะเป็นช่างจากวัดมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับช่างจากวัด
ก็จะทำไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะสำหรับที่นี่
นี่นะนี่เป็นสักการะ
วันนี้ช่วงบ่ายก็
เอามะละกอเนี่ยเอาไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวบุญบ้านนี่ก็เอา เก็บพวกนั้นมาเอาไว้ลูกที่มันพอแก่จัดก็เอาไว้ทำพันธุ์เลย
เก็บเม็ดไว้ทำพันธุ์
ไว้ตำบุญ
ใหญ่ๆบ้าน
ครับฮะ
วันวันที่อะไรบอกใครทำนี่วันที่อะไรทำบุญบ้านเผื่อเข้ามาร่วมด้วย
ยี่สิบเจ็ดครับ
เดือนนี้นะครับ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้
น่าจะตรงวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับทำบุญบ้านลุงพลนะ แฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศในประเทศนะอยากมาร่วมบุญร่วมแล้วก็เชิญนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตวัดตัวนะคะ ขออนุญาตให้
อ๋อได้ครับได้ครับ รูปแบบใหม่เรื่อยๆนะ
ลุงพลก็ จะมีการ ที่ด้านหลัง ที่ด้านหลัง
พญานาคนี่มา
ครับวันนี้เรามาอัปเดต ที่บริเวณ ลานเจ้าแม่โสระพีนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ ชุดที่มาแก้บนก็เอาไว้ด้านข้างแล้วนะครับแล้วก็ เป็น ตู้ เป็นตู้จุดไฟนะครับจุดธูปเทียนนะครับ วันนี้ก็ลุงพลก็ได้มา ตั้งโต๊ะนะครับ ถวาย โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ